กับการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลภูพานสมพสี่ที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้ถวายวัดมงคลชัยพัฒนา เพื่อขยายผลโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย Corolla Altis เร้าใจอีกระดับไม่ขับไม่รู้ วัดมงคลชัยพัฒนาเป็นวัดที่จัดพื้นที่เพื่อเพาะปลูกทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า เพื่อสืบสานตามรอยพระยุคลบาท โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ และนำสิ่งที่ได้ไปต่อยอดใช้จริงในพื้นที่เพาะปลูกของตนเอง รวมทั้งเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้นำไปใช้ต่อไป โครงการต่างๆที่ผ่านมาของวัดมงคลชัยพัฒนาประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี จากการร่วมมือกันของหลากหลายภาคส่วน และในครั้งนี้ศิษย์วัดมงคลชัยพัฒนาก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งค่ะ จัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลขึ้น หารายได้เพื่อวางระบบน้ำชลประทานให้กับแปลงเพาะปลูกเกษตรทฤษฎีใหม่ ในวัดมงคลชัยพัฒนาโดยได้รับความสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการเขตหลักสี่ ที่มีแนวคิดตรงกันในเรื่องของการสืบสานพระราชปณิธาน ตามแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า
ที่มาที่ไปของโครงการนี้เนื่องจากโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้มีดำริเริ่มโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ติดกับวัดมงคลชัยพัฒนา ซึ่งเป็นต้นแบบของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ต่อมา ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าคุณพระวิสิทธิ์คณาภรณ์มีความเห็นว่าต้องการจะพัฒนาโครงการนี้โดยการต่อยอดโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ของวัดมงคลชัยพัฒนา จึงได้จัดพื้นที่ สิบสอง ไร่ เพื่อต่อยอดโดยได้ผังจากด็อกเตอร์ยักษ์นะครับ ท่านวิวัฒน์ ศัลยกำธรมา ผมเองในฐานะผู้ริเริ่มโครงการของกลุ่มภูพานนะครับ ก็ได้จัดทำครั้งแรกเนี่ยเราทำโครงการพื้นที่ หก ไร่ในการปลูกต้นไม้ โดยยึดหลักที่ในหลวงบอกไว้คือ พืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง รุ่นที่สอง นะครับ ก็เรามาต่อยอดด้วยการ ขุดบ่อตามผังของดร.ยักษ์นะครับ รุ่นที่สามอันนี้เราก็ลงมือ ปลูก พืช ตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มาถึงวันนี้เรากำลังต่อยอดด้วยการทำโครงการท่อส่งน้ำในโครงการนี้ นะครับคาดว่าโครงการนี้จะสำเร็จลุล่วง ไม่เกินห้าปีนะครับเราจะได้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมของวัดมงคลชัยพัฒนา
ซึ่งเขตหลักสี่นะครับได้ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำศาสตร์พระราชามาสู่ปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างของคนในกรุงเทพและสังคมเมืองโดยเริ่มจากการทำสวนเกษตรดาดฟ้า แล้วก็ พัฒนาต่อยอดจากดาดฟ้าสู่ลานปูน และก็สู่ลานดิน ซึ่งทั้งหมดนี้เห็นว่า สิ่งที่ พระองค์ท่านได้ มีพระราชดำรัส นะ ทรง คิดทุกอย่างให้คนไทยได้พ้นทุกข์นะครับ ถึงเวลาแล้วที่ขณะนี้ท่านณเวลานี้พระองค์ เสด็จสวรรคตแล้ว คนไทยก็ รักพระองค์ท่าน เพราะพระองค์ท่านรักคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่หากว่าอยากจะให้ โครงการในพระราชดำรินั้นอยู่คู่คนไทย ให้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้จากเราไปไหน ก็ ความคิดสอดคล้องกันก็เลยสนับสนุนโครงการนี้
การแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลภูพาน สมพสี่ ครั้งนี้ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกา ณ Blu-O ชั้น สาม ศูนย์การค้า ดิ อเวนิว แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร โดยภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายกิจกรรมด้วยกันค่ะ
ก็ส่วนรายละเอียดในการจัดการแข่งขันนะครับ ก็จะมี อาจจะมีการนะครับให้มีการเดินแบบของเด็กตั้งแต่ห้าขวบถึงสิบขวบนะครับ มีการเดินแบบเพื่อรายได้ส่วนหนึ่งก็คือทั้งหมดก็จะมอบให้กับสมทบทุนให้กับทางวัดมงคลชัยพัฒนานะครับ แล้วก็อาจจะมี กลุ่มที่สนับสนุนนะครับ ก็จะมีอาจจะมีของถ้วยที่ระลึกนะครับของทาง กลุ่มภูพานนะครับ มอบให้นะครับ แล้วก็ ส่วน การแข่งขันนะครับ ก็จะมีประเภททีม ประเภทเดี่ยวนะครับ แล้วก็ประเภททีมกิตติมศักดิ์นะครับ ซึ่งก็จะมีการชิงถ้วยนะครับ ซึ่งทาง กลุ่มได้จัดขึ้นมานะครับ มี รางวัล หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ ส่วนหางบัตรหมายเลขบัตรก็อาจจะมีให้ลุ้นนะครับ ชิง iPhone เจ็ด Plus นะครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมงาน นะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียด ในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการ มีการจัดเลี้ยงอาหารนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มบริการนะครับ
ส่วนรายละเอียดการเดินแบบของเด็กนะคะ ห้า ขวบถึงหกถึงสิบ ปีนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก เก้า เก้า สอง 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 นะคะ น้องที่มาร่วมเดินแบบนะคะ ก็จะได้เป็นถ้วยรางวัลนะคะ กลับไปทุกคนนะคะ พร้อมกับได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ วัดมงคลชัยพัฒนาค่ะ W A T M O N G K H O N C H A I P A T T A N A นะคะ หรือว่าติดต่อที่คุณวรพงษ์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า ค่ะ แล้วก็ยังไงขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมบุญกันในครั้งนี้เพื่อสืบสานต่อ โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ภูมิพลอดุลยเดชที่เป็นที่เคารพรักยิ่งของพวกเราค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การ